สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง เท็น ไฟ เท็น วันนี้ผมจะไปตีคนในสนามมวยครับ แบบ สตรีทไฟต์เตอร์ เฮ้ย ขอแจมด้วยคนซิอืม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 มาดิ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 มึงบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกเหรอบล็อกโลแตกแล้วกาแตกกาแตกกาแตกลูกก็ใส่ไปยักใส่ไปยักขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอืมน็อกไปเลยครับเอาเอาเลยไอ้ล้นจะเอาเหรอไอ้ล้นมาดิมาดิอุ้ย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 เอาแล้วกาแตกกาแตกอุ้ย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  เอาดิเอาดิมาดิมาดิเอามาดิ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 สเต็ปสเต็ปกูอะ ไอ้ลุมมันลุมไปล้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 นเออนั่นแหละ เราซ้ำเราซ้ำเราซ้ำศพซ้ำศพ ลุกมาเจอกู ไอ้ล้นเจอกูไปไหนไปไหน ไปไหนไอ้ล้นหืมหืม ไปไหนไอ้ล้นหืมหืม ไปไหนไปไหนไอ้ล้นหืมหืม อืมไปไหนไอ้ล้น อืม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  อืมอืม อืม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  ใส่ไม่ยังใส่ไม่ยังขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหลบอะไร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  เอ้ยหนีว่ะเฮ้ยหนีว่ะไอ้เหี้ยหนีว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ล้นหนีไอ้ล้นหนีโอ้โห ไอ้ล้นหนีว่ะไอ้ล้นหนี เอ้ยมึงอย่าหนีมึงอย่าหนีไอ้ล้นไปไหนไอ้ล้นมึงอย่าหนีมึงเดินมาผ่านหน้ากูล้ำเหลือ อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อยากต่อยคนโอ้โหเหี้ย ล่วงไปสองคนแล้วครับ ไอ้โล้นมึงรังแกคนไม่มีทางสู้นะไอ้โล้น เจอกูบนเวทีเปล่าเจอกูบนเวทีเปล่าเฮ้ยไอ้โล้นเจอกูบนเวทีเปล่า ดูดูดู กู ต่อยหลังแม่งเลยอืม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  อืมอืมอืม อืมอืม เอาเอาเอามึงพลังงานหมดแล้วมึงต่อยไปเรื่อยต่อยมั่วมึงอะต่อยมั่วมึงอะต่อยมั่วมึงอะเอาหนีไอ้เหี้ยนี่หนีไอ้เหี้ยนี่หนี ไอ้เหี้ยนี่หนีไอ้เหี้ยนี่หนี ไอ้เหี้ยนี่หนีมึงจะหนีไปไหนหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนอืมอืม โดนกูหนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดหรอก <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหนีไปไหนวะ เอาเฮ้ยมันหายตัวไอ้เหี้ยมันดิสมันดิส เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ยสายมันสายมันไอ้ล้นมันจะไปไหน ฮะมันจะไปไหนไอ้ล้น อืมอืม อืมมันจะไปไหน อืมอืมอืม อืมไปไหน <coughs> อย่าอย่า อืม จะไม่โดนวะนิดเดียวมันจะตายแล้วนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ขอหมัดเดียวหมัดเดียวมึงล่วงไอ้ล้น ไอ้ล้น ไปไหน อืม อืม ไอ้เฮียล้นแม่งว้าอีกแล้ว ไอ้เฮียนี่แม่ง ป๊อตว่ะ ปล่อยมันไปเถอะทุกคน จะไปหาคู่ หาคู่ต่อสู้ใหม่ นี่ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย เฮ้ยมามึงห่าวห่าวอ่ะห่าวอ่ะหืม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 นอกภาษา ไงทุกคนผมมันนักมวยเก่าอะ เอามาดิขึ้นเวทีเลยมา ได้หมดอะใครก็ได้หมดมาดิ อ้าวมาดิไอ้หนูไอ้หนุ่มมาดิไอ้หนุ่ม รู้จักวันพันหรือเปล่าวันพันไหมรู้จักว่ะอืม อืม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 หลบซ้ายหลบฮุกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งสอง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 อุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยกาดมันจะแตกแล้วกาดจะแตกแล้วมึงกาดแตกแล้วมึงรู้ตัวเปล่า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 หืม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  กาดแตกแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายเออเอาไงล่ะ easy ครับน้องๆ การ์ดอย่าตกจำไว้นะครับหนูๆ ผมจะบอกให้ว่าการ์ดอย่าตกโดยอันขาดนะครับทุกคนดูไว้ มาครับ ดูครับ ดูดูข้อต่อสู้ให้ดี ดอทหลบฮุกขวาดอทต่อยต่อยต่อยดอท อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิดดอทขวาต่อยฮุกดอทขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย เอาไว้ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ ฮุกกุ้งดอทดอทหลบดอทดอทแล้วต่อยดอทแล้วต่อยครับดอทแล้วต่อยดอทแล้วต่อยครับ ถอยก่อนถอยก่อนครับเดี๋ยวจะตายจะตาย ศัตรู stamina หมดแล้วใส่ต่อครับ นี่ครับถอยก่อนถอยก่อน อืมอืมอืม ถอยมาก่อนครับถอยมาก่อนครับ อากูน็อก <laughs> เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับยังไม่จบ game มีรอบสาม มารอบนี้มันเจอกู มาดิมาดิมาดิอะไรกาดมึงไม่มีแล้วกาดมึงไม่มีแล้วไอ้โง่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 ไอ้เหี้ยกูจะน็อก ไอ้เหี้ยกูจะน็อก อ่ะกูน็อก <laughs> เอารอบสี่ยังไม่จบไอ้หนุ่มมันยังไม่จบไอ้หนุ่ม อืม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  อืมอืมมันต่อยหนักจังวะอืมอืมต่อยหนักเหรอต่อยหนักเหรอ ต่อยหนักเหรอต่อยหนักเหรอ ต่อยหนักเหรอ อืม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  อืมอืม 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 อืมอืมอืมอ้าวกูด็อกอีกละ อ่ะกูเพ่เออ อะไรวะไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันใส่นวมเรืองแสงไอ้สัตว์ มันต่อยหนักไอ้เหี้ย โกงไอ้สัตว์เทพทู ทุกคนมันโกงไอ้เหี้ยมันโกงดูดิมันใส่ดูดิมันใส่นวมเรืองแสงทุกคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายซะมึงไงล่ะ สตรีทไฟเตอร์นอกนอกเกมนอกนอกเวทีกูได้ นอกเวทีกูได้ หืม บนเวทีมึงโหดเหรอบนเวทีมึงโหดเหรอ ซื้อนมเรืองแสงมึงนึกมึงเท่มากไงวะหืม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 ไงล่ะ ปาละสัตว์เดินเท่ๆเว้ย เดินเท่ๆเว้ย เออเป็นไงล่ะสัตว์ เอาเอ้ยอะไรมองหน้ามองหน้าทำไม กูไม่ชอบคนมองหน้ากูไม่ชอบคนมองหน้าเว้ยไม่ชอบคนมองหน้าเว้ยอุ้ยเพลียเพลียหน้ามืดหน้ามืดมองหน้าทำไมมองหน้าทำไม เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตั้งการทำไมตั้งการทำไมหืมหืมหืมยับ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 อืมอืมยับยับยับแน่แน่มีมีดอทซ้ายขวาดอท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 ทำไมดอททำไม ดอททำไมดอททำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษ
ไปนอนทำ
อุ้ยโทษโทษโทษครับพี่โทษครับพี่โทษครับพี่
ออกแล้วออกก็ไล่ออกมานั่น
โอ้ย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 ดอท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 แตกไปเลยแตกไปเลยโอ้ยโง่ไอ้โง่โอ้ยโง่ไอ้โง่
ออกไป ข้าว
อืมไอ้น้องจะมาสู้กับพี่มันยังเร็วไปสิบปีว่ะ เฮ้ยใครต่อยกู ไอ้แม่มาต่อยกูทำไมเนี่ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ยมันคนตีมันเราต้องเราต้องเข้าไปห้ามครับเราต้องเข้าไปห้าม ต้องเข้าไปห้ามเราต้องเข้าไปห้าม อุ้ยหมดแรง หมดแรงเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน เติมพลังก่อนกระดึบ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  กระดึบกระดึบกระดึบ อ้าวมามาได้หมดทุกตัว ยังไงมาดิ มาดิมาดิ
คนโหนั่นคล้ายๆเป็นเขมรนะเนี่ย
อ้าย อืมอืมเอาครับอืมอืมอืมซ้ายขวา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 เอ้ยอย่าลุมอย่าลุมเอ้ยอย่าลุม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 เอ้ยเอ้ยอย่าลุมอย่าลุมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าลุมอย่าลุม ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน อ้ออ้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ฮุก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 อืมเอาดิเอาดิโอ้จับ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 เอาดิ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 จับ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 เอาดิเอาดิ ฮุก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 อืมอืมหนึ่งสองหนึ่งสองสาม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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามอ่ะกูแตก ไอ้เหี้ยเอ้ยพอไอ้สัตว์